ไปแล้วนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมธนาธนชูชัยยังนะครับ วันนี้เราอยู่กันในพื้นที่หมู่ที่3ตำบลนาหม้อบุญอำเภอจุฬาภรณ์กับพี่ๆทีมงานจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจุฬาภรณ์ครับ พื้นที่ของศูนย์การเรียนรู้ถ่ายทอดและผลิตเทคโนโลยีพลังงานทดแทนครับ วันนี้ผมเองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่พี่ๆได้ให้เกียรตินะครับได้เสียสละเวลามาเยี่ยมมาชมนะครับกิจกรรมที่ทางกลุ่มนะครับที่ผมทำอยู่นะครับ ก็มีหลากหลายเรื่องราวนะครับ แต่ว่าภารกิจหลักที่ทางพีๆได้ลงมาในพื้นที่ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทางพีๆพชนะครับ ได้เหลานะครับได้พูดถึงนะครับ อาจจะมีเนื้องานและโครงการใดจะลงมาในเร็วๆนี้ในพื้นที่ของเรานะครับ ก็อยากกราบเรียนเชิญครับ ครับ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณน้องธนาทนนะคะซึ่งน้องธนาทนก็เป็นประธาน ศูนย์เรียนรู้นะคะถ่ายทอดและเทคโนโลยีการผลิตของพลังงานใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ทางทีมงานพนามชนก็ขอชื่นชมนะคะว่าศูนย์ถ่ายทอดนี้นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะที่แน่ๆก็คืออยากให้ประชาชน มีส่วนรวมนะคะแล้วเราก็เป็นต้นแบบที่จะขยายผลไปให้ครัวเรือนอื่นๆนะคะเพื่อที่จะหนึ่งลดใช้พลังงานสองคือ สร้างรายได้ลดรายจ่ายนะคะก็คือถือว่าเป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่ได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่นะคะก็ภารกิจของพนามชนนะคะที่เราจะทำงานบูรณาการรวมกับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีแห่งนี้นะคะก็มีมากมายนะคะในเรื่องของพนามชนนะเราคำว่าพนามชนก็คือการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ทำตนเป็นต้นแบบให้เพื่อนๆได้รู้เรียนรู้นะคะเพื่อที่จะพัฒนาไปสู่ บุคคลต้นแบบแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจฐานรากของเรานะคะที่นี่วันนี้อันอยากจะรบกวนทางหมู่บ้านเลยนะน้องอาจจะต้องเป็นแกนนำนะคะ
ครับ
พัฒนาชนรวมกับทางอำเภอนะคะนำโดยนายอำเภอวีรยุทธ์ขนุนนินนะคะก็บอกเรื่องเราให้เราทราบว่าอยากจะมาทำในพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นพื้นที่สีเขียวหรือมันสอดรับกับ
ครับ
พลังงานทดแทนแน่นอนนะคะเราก็จะมาทำเป็นกิจกรรม
อืม ครับ
ถนนสีเขียวนะคะซึ่งก็อยากให้ทางหมู่บ้านครัวเรือนนะคะที่อยู่ละแวกนี้นะคะได้ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะเป็นอาหารของเรานะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ตอบรับอย่างดีเลยค่ะโครงการนี้นะคะถ้าโครงการนี้เรียกเต็มๆก็คือโครงการที่เราจะต้องน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาของเรานี่แหละค่ะค่ะท่านก็มีแนวคิดดำริให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะคะปลูกผักสวนครัวรัวกินได้เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารนะคะแล้วก็ที่แน่ๆคือกินในช่วงโควิดค่ะเราไม่ต้องออกไปไหนเลยเราผลิตเองเรากินเองแล้วเราก็มีสุขภาพที่มันดีขึ้นนะคะไม่จำเป็นต้องเอารายได้ไปซื้อที่อื่นแต่เอารายได้เก็บนะคะเก็บเข้ากระเป๋าก็คือลดรายได้เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนนะคะทีนี้ก็มาขยายผลกับหมู่ที่3
ครับ
บ้าน
น้ำมบุญครับ
นาหม้อบุญนะคะซึ่งนำโดยผู้ใหญ่บ้าน
วีรวัฒน์
วีรวัฒน์นะคะแล้วก็น้องธนาทุนซึ่งเป็นผู้ช่วยเป็นแกนนำหลักนะคะ
ครับ
ในวันที่16นี้นะคะอยากจะเชิญชวน พี่น้องเครือข่ายนะคะแล้วก็ตัวแทนผู้นำชุมชนประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยค่ะเข้ามารวมกิจกรรมนี้นะคะชื่อว่ากิจกรรม ถนนสีเขียว สิ่งแวดล้อมนะคะเพิ่มสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือสร้างเป็นถนนสีเขียวนะคะในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้บ้านเราน่าอยู่นะคะก็จะเชิญนายอำเภอมาเป็นประธานแล้วก็เชิญหัวหน้าส่วน ในที่เกี่ยวข้องกับอำเภอเรานะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนที่ในละแวกของชุมชนเรานะคะมารวมกิจกรรมในวันที่16นะคะเวลา9โมงนะคะ9โมงจนถึงเที่ยงนะคะแล้วเราจะมีกิจกรรมดีๆในวันนั้น
ครับ
มอบให้กับชุมชนนะคะแล้วก็ให้เป็นตัวแทนต้นแบบซึ่งเรียนรู้ณที่นี่นะคะค่ะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางพีๆนะครับลงมาในพื้นที่แล้วก็ นำนะครับเรื่องราวดีๆโครงการดีๆนะครับสิ่งดีๆลงมาสู่ชุมชนของเรานะครับก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่ผมอยากให้ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในพื้นที่นะครับหรือว่าเครือข่ายนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเรายินดีอยู่แล้วครับ จะสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนนะครับวันนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับแต่วันข้างหน้าอาจจะเป็นพื้นที่ของพีพีนะครับก็เราจะพยายามนะครับขับเคลื่อนให้เกิดพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดนะครับเพื่อ ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับที่เป็นภารกิจหลักของพวกเรานะครับที่มีรวมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็คงจะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ